直に I love you 届けようきっと You love me 伝わるさ君に。
YouTube ทุกท่านแล้วก็ YouTube อีกตัวหนึ่งซึ่งก็ไม่รู้สิ พบกับผมเคียวออแซนนะฮะวันนี้ก็จะ คือยังไงเปลี่ยนปรับช่องใหม่แล้วก็อะไรใหม่หมดเลยเพราะว่าอันเนื่องมาจากตอนเก่าช่องเก่าและคลิปเก่ามันดู งูเกินไป จนผมรับไม่ได้ ผมก็มาเข้าเซิร์ฟรวมที่คนน้อยมากๆเลยเพราะว่าไม่อยากไปเซิร์ฟรวมคนเยอะเดี๋ยวมือถือมันไปไม่รอด ไอที่เห็นแล้วครับทุกท่านนั่นคือคนเติม ส่วนมากมันก็มีอย่างเงี้ย อ๋อแล้วลืมบอกไปแมปที่อยู่นี่ชื่อว่าไซตามะ Battleground ซึ่งเป็นแบบแนวต่อสู้ของไซตามะแหละแบบเอาพลังไซตามะมาใส่อะมีแค่เนี้ยเนี่ยมีแค่เนี้ยตัวที่สี่ตัวเติม คนจนไม่มีสิทธิ์อย่างเงี้ย แต่เอาจริงๆตัวละครโซนิกมันก็แค่ทางง่ายผมก็ไม่ได้อะไรนะโอ้ผมโดนฟัน อ๋อ อย่าฆ่ากูเลยเพื่อน ฉันมีลูกมีเมีย ดูจากลักษณะแล้วเขาได้เป็นพวกสายพันธุ์ไม่ได้ทำแสง โอ้ยตุย โอ้ยเหี้ยดูเขาฟันห่วย ก็ถ้าคลิปมันไม่สนุกอะไรก็ขอประทานอภัยจริงๆนะเพราะว่าเพิ่งกลับมาทำคลิปแบบจากการที่ไม่ได้ทำมานานเนี่ย
โอเคละในช่วงตอนนี้ผมก็ขออธิบายหนึ่งนะว่าที่ผมบอกว่าไม่ได้ทำคลิปมานานแล้วถ้าคุณจะสงสัยว่าเอ้ยทำไมไม่ได้ทำคลิปมานานไม่เห็นคลิปเก่าเลยคือผมลบคลิปเก่าไปแล้วเว้ย คือคลิปเก่ามัน <laughs> คือในสายตาผมคือคลิปเก่ามันเหมือนความอัปยศอะไอ้เหี้ย คือมันโง่มากเลยเว้ยทุกคนคือแบบมันเป็นการตัดต่อโง่ๆของผมอะก่อนที่ปัจจุบันเนี่ยผมจะแบบเริ่มตัดต่อดีขึ้นนิดหน่อยอะอันนี้ก็ถ้ามันรบกวนเวลาอะไรก็สามารถเข้าตรงนี้ได้เลยครับผม
โอ้โหคอมโบไลท์โอ้คอมโบไลท์ วีบยังไม่วีบ ไม่นึกว่าจะได้วีบ ผมก็จะมาโชว์นะว่าไซตามะมีท่าอะไรบ้าง แต่กลัวคนนี้ก็น่าจะนั่นกันแล้ว ได้แล้ว1 EA อยู่แล้วฮะเราก็ต้อง ไปเจอเวทโหมดไกลๆนะฮะ เฮียนี่แหละครับ เย่เคาน์เตอร์วีบเลย ตาย เกมนี้เลย และต้องจำว่าทุกท่านเมื่อเราทำงานแล้วเขาจะกลับมาล้างแค้นครับ เขาหาไปฆ่าเขาตาย แบบนี้ส่วนมากคุณระวังตัวไว้เลยเว้ยถ้าคุณเผลอไปฆ่าใครบางคนอ่ะเขามีสิทธิ์ที่จะแบบมาล้างแค้นอ่ะไม่ก็แบบเนี่ยอย่างเงี้ยเคสเนี่ย ในเคสนี้ผมเรียกว่าเขาคงจะไม่อยากสู้ เพราะปกติถ้าเป็นคนปกติสายเติมขี้สู้นะ เนี่ยแหละครับสายฟรีบางคนมันก็ดีอย่างเงี้ยแหละ แต่ไซตามะมันเน้นจบเกมอะไรไวเกมเนี่ยที่ผมเห็นมา วีบเดี๋ยวผมวีบโชว์ต่อเลยเหี้ยวีบโชว์แกล้งชาวบ้านครับ อู้เหมือนจะมีคนเข้ามาใหม่ใครก็ไม่รู้ไม่ใช่เพื่อนผม วันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟวีนี่เซิร์ฟรวมไอ้จริงๆมันมีเซิร์ฟวีเข้าแหละแต่ผมไม่เข้าไอ้เรื่องจริงเลย เราจะไม่ตีคนก่อนถ้าเขาไม่ตีเราก่อนครับนั่นคือคติผม รอสักครู่ครับ โอเคเสร็จแล้ว คือถ้าให้ผมพูดง่ายๆกับแบบนี้มันจะมีขีดค่าแบบตามแปลงร่างคือถ้าเราทำเต็มเมื่อไหร่มันจะเปิดโหมดอะไรได้ไง แต่คือถ้าแน่นอนถ้าเราซ้ำศพคือมันจะเพิ่มเร็วกว่าที่ผมเห็นมานะ กูหน้า แพรรี่อ่ะคิดว่าแพรรี่คนอย่างกูได้อ่ะ โอ้ยเจ็บเหลือเกิน แต่พูดจริงกันไซตามะนี่คือแบบเดี๋ยวลดเสียงกันสักครู่ กันคนดูหูดับไม่ใช่แล้วหรอก เพลงบางเพลงแม่งน่ากลัวจริงทุกท่าน เขาจะทำอะไรผมโอ้เขาไม่ทำหรอก มันจะมีเนี่ยซีรีส์พันเทเบิลฟิปเดเคาน์เตอร์เดเคาน์เตอร์เป็นท่าต้องปล่อย เพื่อผิดอะไร อย่า อยากคนจีนวีบแล้วตาย ทีนี้ โอ้เจ็บเสียงตัวเองทำมาเถอะ อ้าว อ๋อเกมแหละ เฮียบอทหายเกมมิ่งอยู่นั่นเอง วิธีเพิ่มค่าแบบเร็วๆ บอกแล้วอย่าวิวคนอย่างพี่ อันนี้จริงผมไม่ได้ตอบหรอกอาจจะเป็นสาเหตุที่ว่าเขาเล่นโง่หรือเขาเล่นตัวไม่ถนัด ตัวนั้นกาโร่อันนั้นกาโร่ถ้าคนดูไซตามะจะรู้อยู่มันตัวอะไรเพราะดูการสไตล์แต่งตัวคนน่าจะรู้อยู่แหละ หายที่มัว ต่อยขึ้นฟ้า ได้เต็มเลยยังหรอก พูดไปงั้น คนส่วนมากเขาชอบต่อคอมโบเนี่ยแบบนี้มันเป็นเรื่องปกติเลย Sick move อ้าว what the fuck what the hell sick move อะไรคือ sick move ทุกท่านใครรู้บอกที หายเอาไม่หายเฉยเฮีย ความแบบเป็นเลือดเดียวเรื่องจริง แหลก เรื่องจริง พอกลับมาทำคลิปกับมือถือนี่คือแบบแหลกมากอะเคยมีคอมนะแต่คอมหายไม่ใช่หายหรอกพัง ตอนแรกอาจจะทำคลิปในคอมแต่คอมแม่งไม่อยู่แล้ว คอมผมไปดาวอังคารแล้วไอ้ เกิดมาไปแล้ว คุณเห็นนั่นไหมนั่นคือสิ่งที่เรียกว่าคนเปิดโหมดคนพยายามเปิดโหมดวีฟกัน หาเรื่องแล้วไอ้สัสไม่ไหวแล้ว เจอโคแค่เคาน์เตอร์ก่อนเลยตอนเนี้ยโมโหกับมัน ไม่ไหวแล้ว กวนตีนฉัน ตายซะแกไม่รอดแน่คนอีสาน ตายเลย เปียวทั้งคนเปียวทั้งดัมมี่เฮีย แต่มันก็เป็นท่าเดียวที่แรงนะ แต่ถามว่า Death Counter Table Flip มันแรงไหมมันแรงอะแต่คือมันต้องระยะมันต้องได้ ก็ได้ ไอ้เหี้ย ต่อยทิปแล้วทีเนี้ย มันมีคนแรกตามหลังมา นานๆที่ผมเจอปกติผมเล่นผมเจอแต่พวกแบบหิวข้าว โอเคเจอเล่น EA แรง เฮ้ย คุณเล่นอะผมเล่นอะไรก็เกิดอะไรขึ้นผมปิดแล้วแม่ โอ๊ย เหี้ยเล่นกันแล้วเริ่มแล้วมันเริ่มหิวแสงกันแล้วทุกท่านเห็นไหม หนีครับรออะไรมาอยู่หรอกให้น้อง โอ้ยโอ้ยจะตายโอ้ยจะตาย ยาเมโร ตาย คนจีนด้วยนะจัดให้ครับพี่น้องคนจีนเป็นคนอย่างคา อย่าถามนะว่าผมแต่งตัวอะไรผมแต่งตัวไม่ได้เหมือนคนหรอก แต่ก็เดียวโม้กัน very good very good มีมอยู่อยากขึ้นมีม บอกแล้วจะไปหาคนเข้าไปกันคนเขายิงหูตีกันเยอะอยู่ จะตายโอ๊ย หยุดเลยน้อง อย่าคิดจะเล่นกันอย่างกูขี้เกียจสู้ สงสัยคงเกิดอารมณ์เปิดโหมดเยอะเขาเปิดโหมดเยอะเคาน์เตอร์มากเกินไปเขารับไม่ได้อย่างเงี้ย แหวก โอ้พระเจ้าช่วยฉันเป็นนิโกแล้ว ไม่ได้เหยียดนะ ไม่ได้เหยียดนะ Friendly be like โอเคมันไม่ friend แล้ว มันเปิดวิฟมันไม่ friend แล้วไปแล้วพี่น้อง คิดว่าผมอยู่แน่เลย เฮียโดนใครวะ โอ้คำหยาบเยอะมาก YouTube เหลืองแน่ทีนี้กูรอเลย Try me how หลบตรงกัน พันนะ นั่นไงควายขึ้นมาไหมนั่นไงถอยวาแล้วขึ้นมาไหมให้ try me โอ้ทั้งกาโร่ทั้งโอ้ จะตายเลย โอ้ย เดี๋ยวผมจะลองโชว์ค่าเนี่ย table flip เลย มุยเอ้ย อะไรจะโดนกู โดนกูอีก นี่ฉันบินได้ ไซตามะวีไซตามะเปิดโหมดซีเรียสง่ายผมพูดเรื่องจริงเลยในเกมนี้ ไปดาวอังคาร วิ่ง ชอบเสียงตอนวิ่งเลยทุกท่านเรื่องนี้ แหวก บิวไปดาวอังคารไม่ปิว พูดจริงนะผมเล่นเกมนี้มาผมรู้สึกว่าไอ้คำว่า normal ของไซตามะมันไม่ดีแล้ว แหวก มันปิวได้แค่เนี้ย มันเป็นการปิวที่ไม่ดูเหมือนปิว จีนอทั้งตีแล้ว ลูกศิษย์ฉันมี2คน ตัวหนึ่งตัวปลอมตัวหนึ่งไม่ใช่ตัวปลอม ความแหลกเป็นเลือดนั่นแหละครับทุกท่าน มือแข็งต้องมีมือถือแรงไม่ใช่เหมือนผม ประหยัดงบโคตรเลย ดิวที่ครับรออะไร ต่อยโดนกูเพื่อน โอ้ยจะต่อยโดนข่อยนี่ โอเคก็ขอ ก็คลิปแค่นี้ขอมีแค่นี้เลยเพราะว่าเพิ่งลอง first touch ในการทำคลิปครั้งแรกก็ ถ้าถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หรือกด subscribe อะไรหน่อยก็ได้เพราะมันจะเป็นประโยชน์กับผมมาเพราะ และยอด sub มันทำเงิน อู้หิว ก็เป็นว่าสำหรับใครที่กดไลค์กดแชร์ให้ผมผมก็รู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับงั้นก็เจอกันละบ๊ายบาย ปิดคลิปเนาะ จบแล้ว
เฮ้ย สันจิ ลาบอร่อยดีทำไงอะ
การเฮ็ดลาบนั่นมันสั่งง่ายได้เหลือเกิน
แล้วมันเห็นจังไดล่ะครับครูบา
ใจเย็นบ่ครับ เอาสิมาฟ้ามือละขวามาสูใส่กระปูหมกพี่ปะหน้าปะกะขวงมันสกัดแล้วโคตรๆเลยก็ซิมเบิง